สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็วันหยุดนะคะ เราจะมาเล่นกับเจ้าลีโอกันนะคะ วันนี้ซื้อของเล่นมาให้เจ้าลีโอใหม่นะ ของเล่นแมวนั่นแหละ ให้เขาออกกำลังกายได้กระโดดได้วิ่งเล่นตามสัญชาตญาณของเขานะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาวันหยุดนะคะ ก็บ่ายๆแดดดีๆอ่อนๆไม่แรงมาก เราก็จะพาเขาออกไปตากแดดไปปีนต้นไม้นะคะ แต่วันนี้ ดูทีท่าว่าแดดมันจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยต้องเล่นในร่มไปก่อน
ไป
ดูความแสบของเจ้าลีโอกันค่ะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปก่อน ของเล่นใหม่ค่ะ เดี๋ยว ดูมาดูดู ดูมา เขาให้เล่นตรงนี้อย่าไปเล่นตรงนี้ โอ้ย เร็ว